ลาไทยเกือบปีลูกรักช่อง 7 ตัวจริง เรียนจบปริญญาโทที่ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อย และบินกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้วสำหรับนางเอกดังช่อง 7 อย่างเมเมธัญวี ชุนหะสวัสดิกุล หลังจากกลับมาได้ไม่นานเธอเริ่มลุยงานในวงการบันเทิงแล้ว เพราะดูวางตัวให้เล่นเป็นนางเอก MV เพลงรางวัลที่ 1 เพลงแรกในชีวิตของไมค์ภัทรเดชและหลังจากที่แฟนคลับได้ดูทีเซอร์กันไปแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีมากลุ้นละครคู่กันเลยงานนี้สำหรับเพลงรางวัลที่ 1 ของไมค์จะถูกปล่อยออกมาให้ได้ชมกันในวันที่ 6 กรกฎาคม เวลา 18 นาฬิกาค่ะ